สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ไปเดินเล่นในร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ไปเจอสินค้าตัวนี้น่าสนใจมากครับ ผลิตภัณฑ์เคลือบยางดำรถยนต์นะครับ ราคา ยี่สิบ บาท แถมฟองน้ำให้ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองใช้กันดูนะครับว่าเคลือบยางดำ ยี่สิบ บาท มันจะดีแค่ไหน ฟองน้ำจากที่สัมผัสดูแล้วนะครับ ก็คงจะยุ่ยง่ายนะครับ บรรจุภัณฑ์ก็ทำมาดีนะครับ สวยงามมาก ด้านหลังมีคำอธิบายและคุณสมบัติติดมาด้วย ส่วนวิธีใช้นะครับ เขาก็ให้ล้างทำความสะอาดล้อก่อน ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วเอาน้ำยาเคลือบยางดำเทลงบนฟองน้ำหรือผ้า ลูบให้ทั่วยางนะครับ แล้วยางก็จะดำดูเป็นเงางาม โอเคครับ ก่อนอื่นผมจะทำความสะอาดล้อของผมก่อนนะครับต่อไปผมจะแบ่งยางเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งทาน้ำยาเคลือบยางดำกับอีกส่วนหนึ่งไม่ทาน้ำยานะครับ ให้ดูเปรียบเทียบกันชัดๆไปเลย โอเคครับ พอยางเริ่มแห้งแล้วนะครับ ผมก็จะทดลองให้ดูเลยนะครับว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ เสร็จแล้วผมจะปล่อยทิ้งไว้สักพักให้มันแห้งนะครับ และเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับว่ามันจะแตกต่างกันมากไหมครับ และนี่ก็คือความแตกต่างนะครับ หลังจากที่ผมทิ้งไว้สักพักให้น้ำยามันแห้งตัวนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีความดำเงางามมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็ทั้งล้างทั้งเอาแปรงขัดนะครับ พอแห้งแล้วมันก็ไม่ดำเงางามนะครับ ไม่สวยเลยนะครับ อ่า และผมก็ได้เอามาลองกับรถอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้คือยางหน้านะครับ ที่ยังไม่ได้ล้างแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำยาเคลือบยางดำนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ นี่ครับ ผมได้ล้างนะครับ แล้วก็ทาน้ำยาเคลือบยางดำไว้นะครับ สีดำสวยงามเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กับราคาแค่ ยี่สิบ บาท เราก็จะได้ยางดำสวยงามกลับมาใช้นะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ